I have decided that this will be my last 4 months at Old Trafford.
วันนี้ เรื่องใหญ่เลยครับสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอได้กลิ่นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาเช็คข่าวสารจริงๆอ่ะตอนเช้าของประเทศไทยผมก็เพิ่งรู้เช้านี้เหมือนกันครับพอเห็นแถลงข่าวว่าคาเซมิโร่จะเล่นให้ปีศาจแดงเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้ว คิดแบบผิวเผิน ก็โอเคนะ น่าจะเป็นตอนจบที่สวยงามไม่ต้องให้เขามาไล่เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยแกก็จะอายุ34ปีแล้วแต่พอไปสืบจริงๆ <laughs> โอ้โห ทุกอย่างมันมีเบื้องหลังครับคุณผู้ชมมันไม่ง่ายแค่นั้นหรอกครับและถ้าคุณดูคลิปผมสัก2วันที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าน่าจะประติดประต่อได้ว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมมาขุดให้ได้ฟังแบบมันๆเลยแม้กระทั่งนักข่าวเองอ่ะยังไม่รู้เลยครับ ไม่มีแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวามาก่อนเลยเพราะว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมา The Athletic เพิ่งนำเสนอเองว่าถ้าคาเซมิโร่เล่นครบ35เกมใช่ไหม ปีศาจแดงสามารถ ต่ออัตโนมัติได้เลยเพราะอยู่ในสัญญานะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มันแน่นอนในค่ำคืนวันศุกร์ แล้วก็พอบ่ายๆกระแสย้อนสอนครับบอกปีศาจแดงกำลังจะพิจารณาเพิ่มขั้นเหนือให้กับคอบี้เมนู และกระแสโคพาเมอร์จะย้ายจากเชลซีมาภาคเหนือ ไม่มันมาอย่างไง รวมถึงแฟนบอล นัดประท้วงเซอร์จิมอินีออสเกมที่จะเจอกับฟูแล่มในสัปดาห์หน้าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเคลียร์ให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมรู้อยู่แล้วครับว่าสักวันมันต้องมาถึงครับก็คือเรื่องราวของคาเซมิโร่นั่นเองก็คือเสื้อของผมเองครับยังไปปักเบอร์เขาแล้วก็ชื่อฟอนต์เอาไว้ เสื้อเติร์ดครับที่หลายคนเห็นผมใส่แขนยาวนะครับเพราะฉะนั้นครับเสื้อตัวนี้ครับผมได้เตรียมการไว้ก่อนหน้าประมาณสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาครับวันนี้ผมเอามาปล่อยให้กับคุณผู้ชมเลยครับหลังจากที่เขาประกาศจะอำลาสโมสรนี่คือเสื้อเวของแมนยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ตัวสีขาวที่ชนะลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์นั่นแหละครับเป็นตัวที่มีคนบอกว่าเป็นตัวนำโชคเหมือนกันนะเพราะว่าชนะเกมใหญ่ค่อนข้างบ่อย ตัว away ฤดูกาลนี้ครับขาวม่วงๆ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างแปลกครับแต่ว่าที่พิเศษก็คือข้างหลังปักเบอร์และก็ชื่อของคาเซมิโร่ฟอนต์สโมสรจาก MEGASTORE ที่เดียวในเมืองไทยครับทุกคนใครอยากได้ครับวันนี้ผม สั่งมาแบบ เก็บเอาไว้ครับเพราะผมคิดว่าเผื่อวันไหนแขวนสตั๊ดเนี่ย ก็น่าจะเป็นสมบัติล้ำค่าครับเพราะว่าอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วครับโดยเฉพาะถ้า ตอนเนี้ยคนก็จะมุ่งไปที่ MEGASTORE ค่อนข้างเยอะใช่ไหมเพราะว่า พวกเนี้ยเขาก็รู้ข่าวเร็วไงครับพอแล้วเป็นนักฟุตบอลที่หลายคนรักแล้วก็จะ เข้าไปปักเดี๋ยวฟอนต์มันจะหมดแต่ว่าวันนี้อยู่ในมือผม3ตัวที่มีของเลยสั่งมา4เดือนแล้วนะครับมีไซส์ L ครับ แล้วไซส์ L มี 2 ตัวครับ เฮ้ย ไซส์ L ไม่ใช่สิขออภัยเอาใหม่ L 1 XL 1 2XL 1 โอ้โห นี่ชัดเจนเลยว่าผมก็เตรียมการไว้แล้ว 4 เดือนที่ผ่านมา เร็วๆเลย ราคาเดิม 5,750 บาท ก็เหมือนกับที่คิดตัวสีแดงตัวสีดำนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้คิดเพิ่มอะไรครับ อันนี้ก็คือตามความเป็นจริง จริงๆ ชื่อ CASEMIRO เนี่ยยาวมาก รวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้ง 5,750 บาท เท่าเดิมครับ ไม่มีการชาร์จว่าแบบเฮ้ยเลิกแล้วนะ จะแขวนแล้วนะ จะบอกลาแมนยูเขาไม่ได้จะแขวนหรอก เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไร แต่ไม่มีชาร์จ 5750 L1 XL1 2XL1 เร็วที่สุดที่ไลน์ตรงนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ปล่อยเสื้อโปโลสีม่วงของฤดูกาลใหม่ไป หลายคนถามหาไซส์ S เพราะว่ามันเป็นไซส์ยุโรป ผมรับ pre-order ได้นะครับ ราคาเดิม 2,799 บาท ส่วน M มีของเหลือ 3 ตัว L รู้สึกจะเหลือตัวเดียว สั่งเข้ามาได้ ส่วนไซส์ S ต้อง pre-order ที่ไลน์ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ วันนี้เรื่องใหญ่ของสโมสรเราเยอะมากครับ มีทั้ง CASEMIRO คอบบี้เมนู แล้วก็โคพาเมอร์เข้ามาพัวพันนะครับ ผมจะไปเริ่มต้นจากพี่ใหญ่ของเราก่อน ก็คือเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับ ทุกคนน่าจะได้รับทราบพร้อมๆกัน ก็คือเจ้าตัวโพสต์ในโซเชียลมีเดียเป็นคลิปอำลาเลยครับว่าซีซั่นนี้จะเป็นปีสุดท้ายแล้วของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เขียนความรู้สึกมากมายครับ กับการขอบคุณแฟนบอลที่อังกฤษที่ตั้งแต่เขามาถึงสนามบินมาจนถึงโอลด์ทราฟฟอร์ดเขาได้รับการต้อนรับดีมาก ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับครอบครัว เพลงที่ร้อง CASEMIRO ตึ๊ดตึ๊ด CASEMIRO ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาบอกเขาจะจำไปจนวันตาย และที่ถ้าพูดถึงอังกฤษถ้าพูดถึงประเทศอังกฤษ I'm red ผมสีแดง ผมจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด until death ผมจะเป็นแฟนผีจนวันตาย โอ้โห แต่ว่าก็ทิ้งท้ายว่านี่ยังไม่ใช่การบอกลา เพราะเรายังมีสิ่งที่ต้องสู้ไปด้วยกันอีก 4 เดือน เราจะร่วมมือร่วมใจกันประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ คนก็โอ้โห พี่ใหญ่ไปแล้ว หลังจากนั้นครับสโมสรก็แถลงขอบคุณครับ แล้วก็เป็นคลิปที่เขาเดินใส่เสื้อสูทอยู่ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดก็ Presentation กันเต็มที่ขอบคุณนั้นพูดเป็นภาษาโปรตุเกสและเป็นภาษาของเขานะครับ <laughs> ก็ชัดเจนนะครับว่า CASEMIRO เข้ามาในช่วงเวลาที่เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรแล้วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้แบบจะมาอยู่นานภาษาอังกฤษก็ยังพูดไม่ค่อยได้ครับ ก็มีแต่คนบอกว่าจริงๆเขาเป็นพี่ใหญ่ แต่ในห้องแต่งตัวเนี่ยมันก็ต้องพูดแต่ภาษาโปรตุเกสบราซิลพูดโปรตุเกสนะฮะก็พูดกับ บรูโน่พูดกับดาโลพวกนี้ครับเขาไม่ได้เรียนเพิ่มนะครับถ้าเป็น วัยรุ่น20กว่าปีคือมันมาอยู่อย่างเงี้ยมันต้องพูดภาษาท้องถิ่นได้บ้างแล้วนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวที่เราได้รับทราบพร้อมๆกันทีนี้เรามาดูเบื้องหลังครับคุณผู้ชมครับก็คือสุดท้ายแล้วครับตอนแรกเนี่ยเดลิเมลครับเป็นสื่อแรกๆที่ เหมือนกับมั่นใจว่าคาเซมิโร่ขอให้สโมสรแถลงข่าว public วันนี้ ไทม์ไลน์อาจจะงงๆเพราะกำลังจะเจอกับ อาร์เซนอลแล้ว และเพิ่งจะได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยม Man of the Match ในเกมเจอแมนซิตี้ก็งงทำไมอยู่ดีๆมาแถลงตอนนี้นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เดลิเมลรู้มาประมาณสักเที่ยงๆบ่ายๆหลังจากนั้นครับบ่าย 3ครับที่อังกฤษก็เริ่มทำงาน ค้นกันไปค้นกันมาโอ้โหทุกสื่อรายงานตรงกันเลยครับฟังตรงนี้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายบอกยกเลิกสัญญาคาเซมิโร่ครับก็เรียกได้ว่าแจ้งชัดเจนเลยก่อนจะไปถึงมิถุนาสัญญาเขาเนี่ยเซ็นมา4ปีบวก1ตั้งแต่ 2022 ตอนที่เอริกเทนฮากขอให้แมนยูเสริมกองกลาง4ปีก็คือ 2023 2024 2025 2026 มิถุนายนก็คือจะสิ้นสุดซึ่งจริงๆแล้วมันมี option บวก1บวก1ในที่นี้ก็คือจะต้องเห็นด้วยทั้งสองฝ่ายทั้งตัวของปีศาจแดงและตัวของนักฟุตบอล ซึ่งมันมีข้อหนึ่งครับถ้าหากว่าเจ้าตัวลงสนามเป็นตัวจริงครบ35แมตช์สามารถใช้อัตโนมัติได้เลย แต่สิ่งตอนที่ปฏิบัติมันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับเขาต้องเป็นตัวจริงเพราะแมนยูทุกเกมเพราะว่าแมนยูตกรอบฟุตบอลถ้วยไปหมดแล้วนะครับทีนี้ครับตัวของสโมสรเองเนี่ยไม่อยากที่จะยื้อเหมือนเคสของวารานและก็ DKR ที่เดี๋ยวอยากต่อไม่อยากต่ออยากต่อไปถามคนนู้นถามคนนี้ยึกยึกยักยัก ประเมินสถานการณ์กันกับฟอร์มปัจจุบันเอานัดนี้เล่นดีเดี๋ยวต่อนะเอาอีก2นัดพลาดเอาไม่เอาแล้วหมดสภาพแล้วแหละและสุดท้ายก็จบไปนะครับพอสโมสรประกาศให้คาเซมิโร่แจ้งให้รู้ inform เขาเลยนะครับว่า หลังจากมิถุนายนนี้ต่างคนต่างไปคาเซมิโร่ request กลับไปที่ตัวของแมนยูไนเต็ดว่าถ้างั้นผมรบกวนประกาศ public ให้ทุกคนได้ทราบโดยทั่วกัน เขาทำทำไมครับ ถ้าเรามองในแง่ฟุตบอลนะครับเขาก็คงอยากจะบอกแฟนบอลมั้งครับเพราะมันมีบางสื่อบอกว่าคาเซมิโร่ไม่อยากจะให้แฟนบอลเข้าใจผิดว่าเขาจะอยู่ต่อความจริงไม่ใช่หรอกครับ มันต้องรู้เขารู้เราครับความเป็นจริงก็คือเขาต้องการให้เวลาเอเจนต์ในการหาทีมใหม่ครับคุณผู้ชมเพราะการประกาศครั้งนี้ทุกทีมก็จะจับตามองแล้วว่าอ๋อโอเคคาเซมิโร่จะว่างในอีก4เดือนที่จะถึงต่อจากนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยเขาจะมีสภาพไม่ต่างอะไรกับดาบิด เดเคอาที่ ตกงานเป็นปี ไม่มีทีมไหนเสนอเข้ามาเลยเพราะว่ามันฉุกละหุกโดยเฉพาะโกถูกป่ะโกเนี่ยมันมีมือ1มือ2เต็มที่ก็มือ3ก็เด็ก พอ เขามารู้ว่า DKR ว่างงานแมนยูไม่ต่อเนี่ยเทนฮากทำแบบนั้นกับ DKR ครับไม่มี Testimonial Match อะซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนแมนยูไนเต็ดก็ไม่ค่อยชอบใจตรงนั้นนะครับเขาตัดสินใจนาทีสุดท้ายที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือเกมแพ้แมนซิตี้ 2-1 นั่นแหละที่โดนอิลไคกูโดกันยิงอ่ะ เขาก็ไม่เอาไม่เอาแล้วจะเปลี่ยนโกจะเป็นโกที่ building up ก็เป็นที่มาโอนาน่าแต่ความหมายคือเดเคอาตกงานเป็นปีครับเช่นเดียวกับวารานไปเล่นโคโม่แป๊บเดียว แขวนสตั๊ดเลย CASEMIRO เขาวางแผนมาแล้วนะครับว่าเขาจะต้องให้เอเจนต์เนี่ยหาทีมใหม่เขาก็ขอประกาศเลย ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ประกาศออกไปณตอนนี้ทีมที่เต็งหนึ่งคือ LA Galaxy นะครับในการได้ตัวคือเขาไม่ได้แขวนสตั๊ดนะครับเขาแค่หมดสัญญากับปีศาจแดงนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายเขาจะไปที่ซาอุดิอาระเบียหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่ 2 คลิปที่ผ่านมาถ้าใครได้ดู นะครับอ่ะไบเอาขึ้นมาก็ได้ฮะ ผมย้อนพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปวันนั้นสั้นๆ นิดเดียวเลยก็คือ ผมเคยพูดไปแล้วว่า คนที่เขาทำงานในวงการเอเจนต์เขาเคยพูดว่านักเตะอเมริกาใต้เลยนะครับ โดยเฉพาะบราซิเลียนคุยสัญญาค่อนข้างยาก เพราะว่า ซีเรียสกับเรื่องเงินถ้าไปลดเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต่อทั้งสิ้น CASEMIRO เนี่ยมาด้วยค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์ คือสูงมากครับ ก็เขาเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก5สมัยครับ แล้วตอนที่เขามาคือเขา 30 ปีด้วยนะครับ ค่าเหนื่อย 375 แล้วก็ลดลงมาเหลือ 350,000 และทุกวันนี้รับแค่ 300,000 คือหายไป เกือบ 100,000 ปอนด์เพราะตาม คุณภาพ performance ของแมนยูไนเต็ดไม่ได้เล่นบอลยุโรปปีที่แล้วจบอันดับ 15 ไม่ได้ถ้วยเลย ตอนนี้เขารับอยู่ 300,000 ถ้าจะอัตโนมัติเขาต้องลด ซึ่งไอ้ตรงที่คำว่าลดเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนจ่ายเงินกับคนรับเงินมันเห็นตรงกันครับ อาจจะลด 50,000 หรือลด100,000อันนี้เราไม่รู้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนั้นมันไม่เคยมาถึง เพราะ CASEMIRO ไม่เคยแบะท่าว่าเขาจะลดค่าเหนื่อย ซึ่งต่างจากแม็กควายแม็กควายเนี่ย แหล่งข่าวนำเสนอบ่อยมากว่ายอมลดจาก190,000ลงมาเหลือ150,000เลย แม้กระทั่งเดวิดเดเคอาสมัยก่อน เขาได้ค่าเหนื่อยเท่าคาเซเท่าแรดฟอร์ดเลยคือ 300,000 กว่า 350,000 370,000 ช่วงนั้นเนี่ยยอมลดลงมาเหลือ 200,000นะฮะ จาก 250,000 ก่อนยังแมนยูไม่ยอมจ่ายยอมรับ 200,000 ก็ได้ หลังจากนั้น150,000ก็ไม่ให้นะครับ CASEMIRO ณตรงนี้ก็คือ เขาไม่ได้มีท่าทีจะลดสัญญา ซึ่งพอมาประจวบเหมาะแบบนี้อีนีออสก็ไม่ต่ออยู่แล้ว คุณลองคิดดูสิครับว่าเจ้านายคุณที่นั่งอยู่บนหัวที่ตั้งแต่ซื้อหุ้นเข้ามาอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟครับด่าเช้าอย่าด่าเย็นว่านี่เป็นการทำธุรกิจที่โง่มาก ไปซื้อคนอายุ 30 ปีในราคา 60 บวก 10 ล้านปอนด์จริงๆ ค่าตัวคาเซคือ 60 นะครับ และบวกอีก 10 add-on ก็คือประมาณ 70 ล้านปอนด์ถ้ารวมทั้งหมด ซึ่งทุกวันนี้ไม่รู้ว่า มันทำได้ถึงตรงนั้นหรือเปล่า เพราะว่าได้ถ้วยมา 2 ใบตั้งแต่เขาอยู่ใช่ป่ะ ก็คือปีแรกเนี่ยประสบความสำเร็จมาก มาจากการที่เขานั่งดูแมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ด และแมนยูโดนยิง 4 ลูก เขาส่งข้อความหาเอเจนต์ทุกคนรู้ I will fix this tell them บอกแมนยูเลยว่าเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหากองกลางคุณเองเป็นที่มาของการย้ายจากมาดริดเพราะว่าเขาอยากหาความท้าทายใหม่ ซึ่งตอนนั้นเราก็ โอ้โหจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าสามเหลี่ยมทองคำของราชันชุดขาวนะครับในยุคที่สุดยอดมากๆคือโมดริชโครสแล้วก็คาเซมิโร่เนี่ยเราจะได้หนึ่งในนั้นมาถูกไหมฮะซึ่งในวัย30 ปีเนี่ยโหปีแรกคาเซมิโร่โคตรเก่ง โคตร perfect ผมไปดูในสนามมา2เกมผมแบบ เจ้าตั้งแต่หมดยุคของรอยคีนไมเคิลคาริกเนี่ยนะ แมนยูไนเต็ดไม่ใกล้เคียงกับคาเซมิโร่เลยแม้กระทั่งตอนที่มูรินโญ่ไปดึงมาติชมาจากเชลซีนะ2017ก็ยังไม่ใกล้ ผมไปดูในโอลด์ทราฟอร์ดคู่มิดฟิลด์ของแมนยูปีแรกของเทนฮากที่เป็นคาเซกับอีเล็กเซน perfect มากครับคนหนึ่งเก็บกวาดเก็บกวาดเก็บกวาดอีกคนหนึ่งออกบอลเร็วซึ่งณนาทีนั้นแมนยูมีปีกคือแรดฟอร์ด คือถ้าเป็นกองกลางที่ลำเลียงบอลช้าเนี่ยแรดฟอร์ดไม่ได้ทำหน้าที่เต็มไม่ได้ทำเต็มความสามารถแต่ในคาเซมิโร่ตัดบอล อีเล็กเซนหันมาปุ๊บปุ๊บโยนฟึบแรดฟอร์ดวิ่งมันเลยเป็นที่มาของการจบที่3ในลีกแล้วก็เข้าชิง2ถ้วย ได้แชมป์คาราบาวที่คาเซมิโร่โหม่งนิวคาสเซิลแล้วก็แพ้แมนซิตี้แต่พอมาปีต่อมาเนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหาก็คือคาเซมิโร่ฟอร์มเขาตกลงมาเยอะนะครับคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า30จริงเปล่าวะกับความเป็นบราซิลซึ่งแบบเราไม่รู้เขาแจ้งเกิดยังไงนะตอนนั้นและทุกคนน่าจะพอรู้ใช่ไหมครับจริงๆเขาไม่ได้ชื่อคาเซมิโร่นะเขาชื่อคาซิมิโร่นะครับ ไม่ใช่ ME ครับ เสื้อ ชื่อของเขาตอนเขาเกิดจริงๆอะครับ มันเป็น SI นะครับ คาซิมิโร่นะครับทุกคนน่าจะพอทราบใช่ไหมฮะคือ CASIMIRO ครับแต่ว่ามันเกิดมาจากการที่ตอนนั้นเขาลงสนาม ในวัยเด็ก แล้วเหมือนเขาทำประตูได้หรือว่าอะไรสักอย่างที่เขาทำให้คนจดจำแล้วคนพากย์เรียกผิดเป็นคาเซมิโร่เขาก็เลยติดชื่อนั้นเป็นต้นมาแต่จริงๆชื่อในใบเกิดก็คือคาซิมิโร่ นะครับเอาไปบอกต่อได้เลยนะครับนั่นก็คือที่มาของคาเซมิโร่ที่แบบฟอร์มตกมาคนบอกน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยนักฟุตบอลบางคนไม่ใช่แค่หิวเงินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในตลาดเขาจะมองกันว่าเป็นการลด ถ้าลดค่าเหนื่อยแสดงว่าลดฝีเท้ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีซึ่งก็มีตัวอย่างนับไม่ถ้วนอย่างเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ย ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยเรื่องหลุยส์ดีอาร์ตนี่ก็ชัดเจนมากนะครับผมทำในช่องวงในหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยค่าเหนื่อยที่มาจากปอร์โต้มันได้มาน้อยมากนะครับคือหมื่นกว่าปอนด์นะฮะหมื่นกว่ายูโรนะครับ แล้วพอมาลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลให้ 55,000 ครับ 55,000 ปอนด์ข่าวที่บอกว่าหลุยส์ดีอาร์ตจริงๆแล้วได้ 140,000 ข่าวลือครับไม่จริงครับมันเป็นแค่พอกอสของลิเวอร์พูลเอ็กโคเล่นข่าวเดียวว่าเขาคิดว่านะครับแต่ความเป็นจริงไม่มีการปรับปรุงสัญญาลิเวอร์พูลพยายามจะยื่น 120,000 นานมากแต่พอบาเยิร์นมิวนิกมาทีเดียวคือให้เขา 270,000 แต่เป็น 270,000 ยูโรไม่ใช่ปอนด์เข้าไปเลยครับเพราะมัน3เท่า โกนาเต้กำลังจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยจ่าย 70,000 75,000 มันน้อยมากพอจะให้เขาแสนกว่าเนี่ยเขาไม่ไปแล้วเขาจะย้ายนะครับข่าวล่าสุดเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายเคสที่มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคาเซมิโร่ก็จะจบกับปีศาจแดงนะครับ แบบที่ก็ดีฮะไม่ต้องไปให้เขาไล่นะครับอันนี้เขาแจ้งมาก็มันให้มันจบๆไปเพราะว่า23 กุมภาพันธ์นี้เขาก็จะ34 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยครับแต่ที่ย้อนศรสุดๆก็คือหลังจากที่ไม่ต่อสัญญาคาเซมิโร่แมนยูไนเต็ดคุยกับคอบบี้เมนูจะให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะปรับปรุงสัญญาเพิ่มมาอีก 1-2 ปีนะครับเพราะจริงเพิ่งต่อไปแต่ว่าที่เพิ่มคือค่าแรงครับ คอบบี้เมนูนี่ก็มหากาพย์เหมือนกันที่ทุกคนรู้กันก็คือเขารอสัญญาพร้อมกัน3คน กานาโช อามัดและคอบบี้เนี่ยมาจาก 8,000 8,000 ก่อนนะ มาจากพอๆกัน 8,000 5,000 ทีเนี้ยพอปรับปรุงสัญญาเนี่ยกานาโชได้ 50,000 แต่คอบบี้เมนูได้ 25,000 ส่วนอามัดไอ้นี่อายุมากกว่าซื้อมา ตอนนั้นปรับปรุงสัญญาจาก เท่าไหร่ 26,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยขึ้นไปเป็น 120,000 ซึ่งพอเอเจนต์คอบบี้เมนูรู้ว่าโอ้โหกานาโชได้ 50,000 อามัดนี่คือได้ 120,000 เลยแล้วคุณปรับปรุงสัญญามาจาก 8,000 ให้ 25,000 นั่นเป็นที่มาของตัวเลขขอ 180,000 จำได้ไหมครับแต่ผมเคยบอกไปแล้วว่า ดวงของคอบบี้ไม่ดีพอเอเจนต์ประกาศเนี่ยเขาไม่รู้ว่าสโมสรกำลังจะประกาศล้มละเหมือนเป็นหนี้กำลังจะล้มละลายไม่มีเงิน ที่ตอนนั้นเซอร์จิมออกมาพูดกับแกรี่เนวิลนั่นแหละก็เลยไม่เคยมีการพูดถึงกันอีกเลยนะครับแต่นาทีเนี้ย ถ้าจะไปต่อกับคอบบี้เมนูอยากจะรักษามรดกชิ้นนี้ไว้ในความเป็น Academy ก็ต้องเพิ่มเงินให้เขาซึ่งณตอนนี้ผมไปนั่งดูมานะจาก 25,000 เนี่ยผมว่าครั้งนี้คงให้ประมาณสัก 6-7 หมื่น ไม่ได้พูดเอง ผมเอามาจากตารางของ ค่าเหนื่อยณปัจจุบันคือถ้าให้ประมาณ 6-7 หมื่นเนี่ยค่าเหนื่อยเขาจะเท่า สูสีกับเซนเนอร์ลัมเมน น้อยกว่าดาโลที่เป็นชุดใหญ่คนเดียวดาโลนี่คือได้ 85,000 นอกนั้นนี่เขาขึ้นแสนหมดแล้วเซิร์กซีพวกอะไรพวกนี้แสน แสนนิดๆกันหมด150,000กันหมด เมสันเมาส์อะไร150,000นะลองดูคุณผู้ชมลองดูได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเหนื่อยน่าจะประมาณนี้อาจจะแบบว่าขึ้นไป 70,000 80,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนโคพาเมอร์พูดสั้นๆเลยครับไม่ได้มีอะไรมากครับเห็นกระแสมา2วันแล้วนะครับ มาจากเดอะซันครับ มี มูลมาแค่เขา คิดถึงบ้านเขา homesick ภาษาอังกฤษ homesick คือคิดถึงบ้านเกิดเขาเป็นคนภาคเหนือ ลอนดอนในภาคใต้ capital เป็นทีมเมืองหลวงทุกอย่างก็จะเป็นตึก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 เป็นออกฟอร์ดเป็นตึกเหมือนเราอยู่สาทรนะครับอยู่ใจกลางเมืองสยามสแควร์แต่เด็กมันเกิด countryside countryside มันก็ เจอแต่ดอกต้นไม้มีสวนมีวัวเป็นอะไรเหมือนเบคแฮมอ่ะชอบ countryside countryside คือเหมือนชนบทหน่อยนะครับเขาก็เลยมีกระแสข่าวว่าเขาคิดถึงบ้านนั่นแหละครับ The Express ก็โยงไปที่แมนยูนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งเชลซีไม่ปล่อยง่ายหรอกครับเพราะฉะนั้นเรื่องโคพาเมอร์ก็เอารู้ไว้แค่นี้ว่าเขาแค่คิดถึงเมืองแมนเชสเตอร์ แต่พอสมัยก่อนที่เขาชอบเวนรูนี่เขาเคยใส่เสื้อแมนยูคนก็เลยโยงกับปีศาจแดงซึ่งเชลซีนะตอนนี้จะปล่อยแล้วครับถูกไหมฮะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน มองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่องวงในซึ่งผมไม่ได้ทำมา2 เดือนกว่าเดี๋ยวผมจะทำเรื่องอาร์เซนอล ผมกล้าพูดเลยว่าปีนี้อาร์เซนอลไม่ได้แชมป์แค่1ใบแน่นอนไปดูได้ต่อที่ช่องวงในไปป๊อปวีระพล เดือนที่แล้วทีมงานติดถ่ายทอดสดซีเกม ผมก็ไม่ว่างเลยไม่ได้ทำมา2 เดือนเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำสัปดาห์ละครั้ง2 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันศุกร์ครับผมขอฝากโรงเรียนสอนดนตรีที่ผม ภรรยาคุณขวัญแล้วก็ครอบครัวเป็นเจ้าของนะครับเราไปซื้อสาขาที่คลอง4นะครับเป็นโรงเรียนสอนดนตรีเพซาวชื่อว่าทุกคนคงเคยเห็นแล้วแหละมีอยู่ในตัวเมือง มีหลายสาขาที่อยู่ในแบบ ย่านพารากอนอะไรแบบนี้นะครับเราไปซื้อสาขาที่แถวบ้านนะครับก็คือใกล้ๆกับสนาม BG ปทุมยูไนเต็ดนะว่าอยู่คลอง4เลี้ยวเข้าไปในโลตัสนะครับ มีเปิดตอนนี้คนเข้ามาสมัคร หลาย หลายไอ้นี่แหละชนิดดนตรีแล้วมีทั้งร้องเพลงนะครับมีกีตาร์ มีเปียโนและมี pre เปียโนด้วยนะครับ pre เปียโนก็เหมาะสำหรับเด็ก2 ขวบแบบนี้นะครับไปเรียนรู้ตัวโน้ตก่อนนะครับซึ่งถ้าเข้าใจแล้วก็จะไปพัฒนาไปถึงการเรียนเปียโนจริงนะครับซึ่งเครื่องดนตรีทุกอย่างพร้อมแล้วเป็นแฟรนไชส์ผมซื้อสาขานี้มารวมปรับปรุงทุกอย่าง เป็น 3-4 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้เลย Facility พร้อมนะครับตอนนี้เปิดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับใครที่มีลูก อายุ2 ขวบ3 ขวบจนถึงเด็กโตนะครับเด็กโตเรียนกลองกันเยอะมาก อยู่แถวรังสิต ปทุมธานีนนทบุรีสะพานใหม่ลำลูกกาสายไหมแวะไปได้ครับรถก็ประมาณสัก15 นาที20 นาทีนะครับให้ทดลองเรียนฟรี30 นาทีลองทักเข้ามาที่ไลน์ตรงนี้ถ้าคุณชอบนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายของเราก็คือเราปล่อยของสะสมเป็นเสื้อคาเซมิโร่นะครับผม สั่งมา4 เดือนแล้วครับเพราะผมรู้ว่าจะมีวันนี้มาถึงส่วนตัวมีสีดำตัวแล้ว นะครับวันนี้ปล่อย away ก็คือเสื้อ ทีมเยือนที่มีปักเบอร์18แล้วก็ฟรอนต์สโมสรฟอนต์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับตัวนี้มีอย่างละตัวครับผมสั่งมาเผื่อๆ L1 XL1 และ 2XL1 มาถึงตรงนี้ผมไม่รู้ว่าหมดหรือยังราคาเดิมที่ปล่อยเสื้อเหย้า 5,750 บาทรวม tax รวม shipping เรียบร้อยนะครับก็มาก่อนได้ก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะ pre-order ได้ไหมนะเพราะว่าฟอนต์น่าจะหมด แป๊บเดียวเนี่ยคนไปต่อคิว เข้าแถวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่แล้วแต่นี้สั่งมาก่อน4 เดือน แล้วก็เสื้อโปโลครับเมื่อวานนี้ปล่อยไปตัวสีม่วงล็อตที่3เหลือ M 2-3 ตัวนี่แหละ L น่าเหลือตัวเดียวส่วน S คนถามเยอะ pre-order ได้2799และเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้วันเสาร์เพราะบอลเตะวันอาทิตย์ครับบ๊ายบายครับ